ถ่ายยามมื้อแลงสิมืดแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะ มาว่าปลอม กรอบกรอบ อร่อยไหม
อร่อยครับ
แม่ก็ทำอาหารไม่เก่งนะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel วันนี้นะคะ มื้อนี้นะคะสิพามา เฮ็ดขนมจีนนะคะก้อยขนมจีนเนาะ อันนี้หมวยใส่น้ำปลาน้ำปลาร้าผงนัวแล้วก็น้ำตาล ปี๊บแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะใส่น้ำตาลปี๊บเพื่อความนัวนะคะ คนเรียบร้อยชิมมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเราจะมาก้อยกันนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลให้มันละลายก่อนเนาะ อันนี้นะคะทุกคน เส้นข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนเนาะของพี่ตั้มมี่channel นะอันนี้ห่อหนึ่งเด้อจ้ะได้แบบหลายนะคะหมวยต้ม1ห่อเนาะก้อยใส่กุ้งสุกนะคะทุกคนแล้วก็กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งของพี่ตั้มมี่channel เหมือนกันนะคะ มาจ้ะใส่เลย ลงไปเลยจ้า อันสัดส่วนมันไม่ตายตัวรสชาติที่คน ที่แบบว่าชอบไม่เหมือนกันเนาะแล้วแต่คน ลืมบอกไปว่าหมวยใส่มะนาวด้วยนะคะเปรี้ยวนิดนึง มันจังแสบเนาะ นี่จ้ะ ใส่พริกป่นนะคะทุกคนน้ำปลา น้ำปลาร้าแล้วก็ ผงนัวเนาะน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทราย แล้วก็น้ำมะนาวสดนะคะเพิ่มความหอม ไผ่มักเผ็ดกะใส่พริกอีกด้วยจ้ะแต่ว่าหมวยชิมแล้วเนาะหมวยชอบเท่านี้นะคะ จากนั้น ใส่ไปเลยจ้ากุ้งสุก กระเทียมดอง พร้อมด้วย เม็ดกระถินที่เราแกะไว้เนาะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะจ๊ะ ก้อยข้าวปุ้น หรือว่ายำขนมจีนกุ้งสุกเนาะ น่ากินไหมคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel วันนี้นะคะทุกคน ได้ก้อยขนมจีนนะคะ กุ้งสุกนะคะ ใส่กุ้งสุกผักแก้มของเราผักก้านจองนะคะ หรือว่าผักพายเนาะคนอุบลอื่น กระเทียมโทนดองน้ำผึ้ง แตงกวา สะเดาขาดไม่ได้มะระปลอมนะคะ ทุกคน ผักสลัด อันถั่วฟักยาวแล้วกับผักชีลาวนะคะ วันนี้หมวยใช้เส้นขนมจีนของพี่ตั้มมี่channel นะคะ ใช้1ห่อนะคะ ทุกคนเส้นเหนียวนุ่มมากเส้นยาวๆแบบนี้เลย มาจ้าแซ่บๆกันจ้า มีหลานมากินด้วยนะคะ ทุกคนเพื่อนอายอีกล่ะมวยไผ่กาออกกล่องน้ำมวยจ้าคน <laughs> กินเลยมาร์ค <laughs> น้องมาร์คนะคะ หลาน บอกนะด้วยนะถ้าอร่อยหรือไม่อร่อย กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งก็ของพี่ตั้มนะคะ มากินไหม กินกับหยังกับแซ่บโดยเฉพาะกินกับลาบก้อยกระเทียม เหมือนเขาแบบว่า ล้างปากเนาะมันคาวสิ ล้างปากได้ดีเลย ผักก้านจองลวกแล้ว มัดละ5 บาทอ่อนซ่อนแห้งอ่อนๆ กุ้งสุก
กุ้งมันกินได้
มาเอากุ้งไหม เอากินมะระบ่
ลองชิม
มะระปลอม
ขมไหม กินกับขนมจีนอ่ะ
กรอบแห้งแซ่บ ขม <laughs> ไปกินน้ำเร็ว มันขมนะ <coughs> คือจังลมหนาวกลับมาอีกเทื่อหนึ่งเมื่อวานลมพัดแห้งๆ
กินแล้ว
มื้อนี้น้องสาวเพิ่นกินข้าวแล้วนะจ๊ะก็เลย หลานมากินนำบัดนี้หลานมาเล่นนำ มีแต่คนขี้อายบ้านนี้ <laughs> ตักได้ไหม
ได้ครับ
เอาเลย น้องมาร์คอายุเท่าไหร่แล้ว
14ครับ
เรียนที่ไหนเนี่ย
เทศบาลหนึ่ง
เทศบาล1บ้านโพกลางใช่ไหม
ใช่ครับ
โรงเรียนเก่านะเด่น แซ่บ ท่านผู้ชมได้หยังกินแลงเนอกจากมื้อนี้ เอากุ้งไหมตักเอาเลยลูก อันเอิ้นลูกบ่แม่นว่าอันลูกเจ้าของเด้อจ้ะหมวยพันธุ์นี่มีลูกเด้อจ้ะหลานน่ะนะเอ็นดูเด็กน้อยก็เอิ้นแบบเอิ้นลูกเบิดนะ ไม่กินผักเหรอ
อีกนิดนึงครับ
แซ่บ เส้นเหนียวนุ่มคัก เหมือนว่า พวกอันนั้นเนาะขนมจีนเส้นแห้งแบบก๋วยจั๊บกึ่งสำเร็จรูปจังซี้ อันมีติดบ้านสะดวกดียามกลางคืนเนาะยามเราหิวจังซี้ สะดวกมากๆ ขายยามมื้อแลงสิมืดแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะ มาว่าปลอม กรอบกรอบ อร่อยไหม
อะไรครับ
แม่ก็ทำอาหารไม่เก่งนะ สมัยก่อนเป็นวัยรุ่น เป็นนักกีฬาวิ่งนะของโรงเรียนแล้วก็เป็นวงดุริยางค์โรงเรียนนำ แต่ก่อนบ่ทันได้เป็นวงดุริยางค์ดอกเห็นหมู่เข้าแถวในร่มนะสมัยก่อนโรงเรียนเขาจะแบบว่าใครอยู่วงดุริยางค์ให้เข้าแถวในร่มเนาะ อย่าเข้าแถวในร่มบัดนี้ก็ไปหัดนำหมู่จนเป็น ก็ไปสมัครเข้าวง ก็เลยได้เล่นดนตรีเป็น เป่าฟลูตเนาะแต่ก่อนวงดุริยางค์โรงเรียน ทีนี้ตอนเย็นก็ ซ้อมวิ่ง ซ้อมแล่นเนาะก็สิมีหมู่เป็นนักฟุตบอลจั่งซี้เพราะว่าสนามแล่นกับสนามบอลมันใกล้กันเนาะ หมู่มันก็สิมัก มาท้าว่านักแล่น มึงแล่นหันอยู่บ่จั่งซี้นะ มันก็จะชอบมาท้าแข่งกินโค้ก แข่งเอาโค้กขวดหนึ่งกัน ม่วนๆสมัยเป็นเด็กน้อย กระเทียมลูกใหญ่ๆเนาะ ยังเธอกินผู้เดียวเนาะนั่งเฮ็ดคลิป บ่ค่อยแซ่บเด้ ถ้ามีคนมาแย่งกินน่ะแซ่บๆรู้สึกว่ามันน้อยเลยทันทีนะ แซ่บมาก อ่ะลองดูผักอันนี้ เด็กต้องกินผักด้วย ยังเถื่ออันในคลิปอันมีเสียงห่านออกมาด้วยจ้ะข้างบ้าน ข้ามหัวไปนี่เพิ่นเลี้ยงห่านนะคะ ข้างๆเลย ผักชีลาวกินกับอันขนมจีนหอมๆ แซ่บ เอาไหมนี่กระเทียม <laughs> อ่ะ ให้ร้านกิน <coughs> เดี๋ยวไปซดเอาที่เหลือ มาลาปลอมอีกสักหน่วยก่อน เอาล่ะค่ะทุกคนอิ่มแล้วเนาะแสบกำลังอิ่มกำลังพอดีนะคะ เมื่อก็ต้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามและก็ทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าสำหรับใครที่กดเข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย